เดินบุญข้าวสารอยากไปตกยากมาเด้อมารับเอาโมทนานักกันเด้อเจ้าพี่น้องของเราสิได้สวด เดือน11
มาเต็มรถนะคะขึ้นมาเหรอ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านประธานในพิธีนะครับท่านดร.พงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีแรกนะครับที่ท่านเนี่ย ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้นะครับทางคณะกรรมการได้เชิญหลายครั้งนะครับแต่ท่านติดภารกิจท่านรับผิดชอบที่16อำเภอปีนี้เป็นปีที่สำคัญถือว่าพวกเราโชคดีนะครับพี่น้องชาว tambon บ้านลานโชคดีมากนะครับ ที่ท่านได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ท่านได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม งานบุญบั้งไฟนะครับประจำปี 2555 นะครับกับทางพี่น้องชาวตำบลบ้านลานด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับท่านอะไรนะท่านเดินทางมา
ท่านบอกว่าถ้า
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมี่ยงมา บ้านเฮาโอ้ครับพวกเรานะครับท่าน
เมื่อมันมีคนสองเดินทางความเจริญก็จะนำมานะคะถ้าคุณก็จะมาก็จะตามด้วยนะคะถือว่าชาวตำบลบ้านลานของเราโชคดีนะคะวันนี้มี
นะครับก็เดินทางมาด้วยแต่ท่านก็มาที่ร่วมด้วยนะครับวันนี้ทางท่าน
ท่านเป็นช่างภาพฝีมือดีด้วยนะคะ
และท่านสสเรืองเดชนะครับท่านก็มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับถือว่าวันนี้นะครับพี่น้องชาวตำบลบ้านลานเนี่ยโชคดีมากนะครับที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองขนาดนะครับนะแต่ก็ไปบ้านเฮากับติเจริญไม่ยังจะไปหาท่าน นายกพงศักดิ์ได้นะครับเพราะว่าท่านเป็นบุคคลที่เป็นกันเองนะครับเป็นกันเองกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางท่านสสเรืองเดชด้วยนะครับ
ท่านสจแม็กเดินทางมาร่วมสมทบด้วยนะคะ
ท่านอดีตท่านสจนะครับอดีตท่านสจองค์อาจสัจธรรม
อดีตนะคะ
นะครับผม
แล้วก็จะได้เป็นต่อไปในอนาคตนะคะ
ที่ท่านมาหานะครับพระครู ท่านพระครูศรีวัชรกิติคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดจอมศรีบ้านผักหวานนะครับพร้อมกับทางท่านพ่อผู้ใหญ่ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เป็นขบวนที่5นะครับ
วันนี้ขบวนมีแต่ยิ่งใหญ่นะคะมากกว่าทุกปีเพราะว่าปีนี้เพิ่มเงินรางวัลใช่ไหมคะท่านนายก เงินรางวัลเพิ่ม ก็ใช่ยากเหมือนกันนะคะนำโดยผู้ใหญ่ติดตามสงสัยนะคะนำขบวนมาร่วม ทุกๆปีนะคะ
แต่เวียนบ้านสังแป้นต้องใส่กิจเย็นใส่ใหญ่ดอก ข้างบนกลุ่มของนี่กระดิกเขาไปก้อน
โดยไฟใหญ่นี่ขอยึดไว้นะคะเพราะว่าจะเอาไปประกวดบนกุ้งข้าวใหญ่อำเภอ Ban Phai นะคะ เขาสีนั่งเลย
ครับเดี๋ยวนะครับเรารอนะครับรออยู่จำนวนสุดท้ายนะครับ
อีกขบวนนึงนะคะ
ยังมีจำนวนสุดท้ายอยู่
ดูแลกันให้แค่นี้นะคะว่าทำท่าจะเป็นลมหรือยังวิ่งแดดอะไร วิ่งหมอไปเอาขึ้นหมอไปสอง ดูแลกันดีๆนะคะหมุนเพลงถ้าเป็นลมยังไงก็บอกกันด้วยนะคะสะกิดกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งเป็นลมนะคะเพราะว่าแดดร้อนเหมือนกัน
แต่ปีนี้เขาเรียกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับหรือว่าพวกเราเนี่ย ดีนะครับเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวตำบล Ban Lan ตำบลปากกอตำบลหินตั้งนะครับบ้านใกล้เคียงเราด้วยนะที่ร่วมขบวนด้วยนะครับ
ถือว่าปีนี้ไม่ร้อนนะคะเย็นดีอากาศเย็นสบายนะคะทุกปีจะร้อนมากกว่านี้นะคะเพราะปีนี้รู้สึกชุ่มชื้นขึ้นนะคะ อ้าวท่านนายกอันนี้ขบวนสุดท้ายนะ
ครับ
ก็คือว่าขบวนนี้ขบวนสุดท้าย
ครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ช่วยศิลปินนะครับไปที่รถด้วยนะครับ นายกำลังบอกว่าอยากจะได้แผ่นซีดีเพลงนะครับ
เพลงสำหรับเปิดลำนะเปิดฟ้าลำนะแต่ละหมู่บ้านนี้ใช้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ คิดว่าเป็นขบวนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงพอเครื่องเสียงแต่ละขบวนมาถึง ผู้ประถมเชิญเลยค่ะ ผู้ประถม
ครับ
ครับ เรียนท่าน ดร.พงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านสสเขตชุมพรฝ่าย ท่านสจ อดีตสจนะครับขอโทษ อดีตสจ เขต2จังหวัดขอนแก่นครับ ท่านผู้จัดการสส ท่านนายก รวมทั้งท่านปลัด พี่น้องชาวตำบล Ban Lan ที่รักทุกท่านครับกับผมนายสิงห์ทองโชติโยธากำนันตำบล Ban Lan ในนามตัวแทนคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบล Ban Lan ประจำปี 2555 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน ประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบ้านลานในครั้งนี้ การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบ้านลานในครั้งนี้สภาวัฒนธรรมตำบลบ้านลานชาวบ้านลานหมู่ที่ 4หมู่ที่ดังนี้ หนึ่งเพื่อสืบสานงานประเพณีอันดีงามให้อยู่คู่ท้องถิ่นสืบไป สองเพื่อให้ประชาชนได้มีกิจกรรมร่วมกันสร้างความรักความสามัคคีและมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สามเพื่อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่สถานที่สำคัญทางศาสนา กรรมฝาผนังณวัดวชิรวิทยารามแห่งนี้และหินลาดอ่างศิลาหน้าบ้านดอนเมืองหมู่ที่ 8การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในครั้งนี้ได้มีประชาชนจากหลายหมู่บ้าน ทั้งในพื้นที่และนอกเขตพื้นที่ตำบลบ้านลาน มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก มีกิจกรรมต่างๆได้แก่ การประกวดขบวนแห่จากหมู่บ้านต่างๆการประกวดผาแดงนางไอ่ การแข่งขัน บั้งไฟ ผมให้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบ้านลานประจำปี 2555 เป็นลำดับต่อไป
กำนันตำบลบ้านลานท่านกำนันสิงห์ทองเชิดโยธา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลานท่านนายกสวีลาลังสิต ท่านรองนายกท่านเลขานุการนายกท่านประธานสภาท่านรองประธานสภาท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลานทุกท่าน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านสารวัตรผู้ช่วยท่านปลัดท่านรองปลัดท่านหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลานท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกโรง ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับก่อนอื่นขอแนะนำท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟและต้อนรับผ้าป่าสามัคคีของตำบลบ้านลานในวันนี้ท่านแรกเป็นขวัญใจพี่น้องนะครับชาวอำเภอ Ban Phai นะครับท่านสสเรืองเดชสุพรรณภัยครับสสพรรคเพื่อไทยของเรานะครับ ท่านที่สองก็เป็นขวัญใจพี่น้องชาวอำเภอ Ban Phai เช่นเดียวกัน ท่าน ว่าที่สจองอาจฉัตรชัยพลรัตน์ บ่ว่าอดีตดอกบ่ว่าที่เรียกเพราะว่าจังไหนก็จะได้เป็นคือเก่าให้เอื้อว่าที่และแบบนั้นบ่จะมาอดีตครับครับเมื่อนี้ตัวกับผมดร.พงศักดิ์ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ
นะคะมอบเงินคนละ120,000 บาทนะคะ
เพราะว่าเราจะให้ท่านประธานนะครับท่านดร.พงศักดิ์ตั้งวิพงศ์ได้มอบรางวัลแล้วก็ทางท่านสสเรืองเดชนะครับแล้วก็ทางท่านว่าที่ท่านสจนะครับเขต2ให้เราด้วยนะครับจะได้เป็นผู้มอบรางวัลให้กับขบวนแห่แต่ละขบวนเอามาเริ่มจากขบวนแห่ก่อนนะครับ ครับสำหรับขบวนแห่นะครับที่ได้ลำดับที่5นะครับเป็นรางวัลชมเชยได้แก่ ขบวนแห่จาก Ban Lan ครับส่งตัวแทนด้วยนะครับขอเรียนเชิญทางท่านกำนันหญิงทองเชือกโยธานะครับได้เป็นผู้มอบรางวัล
ท่านกำลังอยู่นะคะ
ไม่เป็นไรนะครับทางเจ้าภาพไปก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปรับทีหลังครับ แล้วรับสายทางท่านคณะกรรมการทีหลัง มีภารกิจนะ แล้วต่อไปเป็นลำดับที่หนึ่งเลยนะครับเอาลำดับที่หนึ่งเลยนะครับท่านนี้แต่เชิญท่านนายกนะครับท่านนายก บ้านผักหวานนะครับที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งนะครับบ้านผักหวาน เป็นตัวแทนบ้านผักหวานเลยนะครับ และเราเชิญท่าน ดร.พงศักดิ์ตั้งวานิชพงษ์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้ บ้านผักหวานครับท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่านสวัสดิ์
รับรางวัลโดยผู้สวัสดิ์นะคะนางจำปาสอบตนะคะ
ตามจำปา